ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LoveGames Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Archer Hunter สาย Arrow Storm นะครับ ว่าจะเก็บเลเวลยังไง ถึงจะได้เปลี่ยนเป็น Ranger นะครับ ก็คือปกติค่า status ของสาย Arrow Storm ก็จะประมาณว่า อัพ Dex ให้ถึง 99 อัพ Int เล็กน้อยเพื่อให้มี SP ในการใช้ skill นะครับ หรือว่า AGI เพื่อเพิ่ม ASPD ในการเก็บเลเวลนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่อัพ Dex กับ Int นะครับ Dex กับ Int เนี่ยจะเก็บยังไงในเมื่อมันตีแม่นแต่ตีช้านะครับ ไม่มี SPD เลย แล้วก็ จะเก็บเลเวลยังไงนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะแนะนำช่วงปลายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเก็บเลเวลต้นๆก็คงจะไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาอัพ skill จำเป็นที่จำเป็นนะครับ Wild Walk นะครับ แล้วก็ Falcon Eye นะครับ หรือว่า Uncle Snare นะครับ เพื่อที่จะเป็นทางผ่านให้กับArrow Storm นั่นเองนะครับ พอ skill point เราเหลือนะครับ ให้เรามาลงที่ Blast Mine นะครับ หรือว่ากับดักลมเลยนะครับ ให้เต็มหน้าเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาเก็บเลเวลกันนะครับ ของสวมใส่ก็ธรรมดานะครับ เราจะมาเก็บเลเวลกันยังไงก็คือเราจะต้องมีกับดักก่อนนะครับ กับดักตัวนี้เป็นกับดักน้ำหนัก 0.2 นะครับ ชิ้นละ 50 เซนี ก็พกเอาไว้เยอะๆเลยครับ ซื้อทีหนึ่งก็ประมาณ 1,600 ถึง 1,400 อันนะครับ ก็คือใช้เก็บเลเวลได้ประมาณ 40-50% เลยครับ ในกับดัก 1,400 อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บนะครับ ก่อนอื่น buff ก่อนนะครับ เราจะยิงธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ ว่าขนาดว่าผมอัพอากิ 74 แล้วมันยังช้าอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้กินยาเขียวด้วยก็จะเป็น SPD 185 นะครับ บวกกับคอร์สฟ้า อันนี้คือยิงโดเทล่า 1 ตัวนะครับ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือว่ายิงแมกมาริงมันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะไม่ช้าไม่เร็วมากนะครับ ต่อไปวาง Blast Mine นะครับ ดูว่ามันจะเร็วกว่าแค่ไหน อันนี้ครับ 1 ตัวแล้วนะครับ 2ตัวแล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกแม็ก มูสแคปปูล่าหรือว่าโดเซล่านะครับ เราก็ต้องยืนให้ตรงกันกับช่องของมันนะครับ เห็นช่องสี่เหลี่ยมเขียวๆนี่ไหมครับ ก็คือต้องยืนให้ตรงกันกับช่องของมัน แล้วเราก็วางกับดักลงไปนะครับ แล้วเราก็ยิงแล้วปล่อยไว้ให้กับดักไปชนกับตัว monster นะครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดูนะครับ มันจะช่วยให้เราเก็บเลเวลแบบว่าง่ายขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มี ASPD มีแต่ Dex กับ Int นะครับ หรือใครจะไปเดิน double staff แล้วโยน SP เอาก็ได้นะครับ วันนี้ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ เราก็กะช่องนะครับ แล้วก็ยิง ให้โดนนะครับ อันนี้ช่องนี้คือตรงกันแล้วใช่ไหมครับ ก็วางลงไปปุ๊บแล้วก็ยิง แล้วก็วางแล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับจนกว่ามันจะตายนะครับ แมรี่ก็เฉยๆเลยครับ ยิงแล้วก็ให้มันวิ่งมาชนเอง แค่นี้เองครับ อันนี้ก็ เลเวล 98 แล้วนะครับ เหลืออีก 13.6% นะครับ ถึงจะได้เลเวล 99 นะครับ ได้ไปเปลี่ยนเป็น Ranger ไม่นานครับ ผม ใช้วิธีนี้ประมาณ 2 วันตั้งแต่เลเวล 96 นะครับ ก็วันนี้ก็จะได้เปลี่ยนแล้ว คือไม่ได้เล่นทั้งวันนะครับ ก็คือแบ่งเวลา แต่ถ้าเล่นทั้งวันก็อาจจะ 99 ได้ไวกว่านะครับ เพราะว่ามีเวลาเก็บเลเวลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านานไหมกว่าจะ 99 นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ cast ไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ วางแล้วยิงครับระวางแล้วยิงอีกครับ อันนี้พอดีเข้าปาร์ตี้กับคนอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า การที่เราเก็บเลเวลคนเดียวมันทำให้ขึ้นช้านะครับ แล้วก็เราอาจจะท้อได้เวลาที่ EXP มันไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองแบบ อัพ DEX อัพ INT มาแล้วแบบน้อยเนื้อต่ำใจว่า จะช่วยให้ทีมเก็บเลเวล ช้าลงหรือว่า ไม่ต้องไปคิดมากเลยครับ ถ้ามี Blast Mine นะครับ แล้วก็เราก็จะเก็บได้ไวเหมือนคนอื่น ก็แค่วางแล้วก็ยิงให้โดนตัว monster นะครับ ตอนแรกก็ คิดอยู่เหมือนกันว่า จะทำยังไงให้แบบ เลเวลขึ้นเร็วๆนะครับ ก็ จนมาเจอวิธีนี้แหละครับ เอาละครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ว่าเราใช้เวลากี่นาทีในการเก็บเลเวลนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ 99 แล้วนะครับ ผมจับเวลาเมื่อกี้ก็ประมาณ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 20 นาทีนะครับ 13% แต่ถ้าเราไม่ได้วาง blast mine นะครับ หรือว่ายิงปกติมันก็อาจจะช้ากว่านี้หน่อยนะครับ น่าจะช้ากว่าประมาณเท่าตัวเลยนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าเร็วเร็วมากครับ ในใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ